สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็ จะให้ทุกท่านดูหิน ลับมีดที่เป็นหินเพชรนะครับ ยี่ห้อ Naniwa นะครับตากุ้งก็คือตัวนี้นะครับ มีโลโก้ของ ตรากุ้งอยู่นะครับก็คือ Naniwa แต่น่าจะเป็น รุ่นเก่ามากแล้วนะครับอันนี้คือเบอร์600นะครับ600ก็คือ600กริดนะครับ แต่ว่า600กริดในที่นี้นะครับมันเป็นมือสองนะครับที่ผมได้มามันก็จะผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนะครับ หน้าหินมันก็จะไม่ เหมือนกับเป็นหินที่ใหม่นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมได้มาแล้วผมก็จะมารับให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่า หินที่เป็นหิน กากเพชรนะครับเป็นหิน ไดมอนด์นะครับเป็นไดมอนด์เป็นที่เราเรียกว่าหินกากเพชร ที่เป็นมือสองนะครับของ Naniwa มันจะรับได้ ดีประมาณไหนนะครับเป็นมือสองถ้าเป็นมือหนึ่งแน่นอนว่ามันก็น่าจะดีอยู่แล้วนะครับ ลักษณะของหินนะครับถ้าเผื่อทุกท่านไปเจอนะครับ เพื่อเป็นประกอบในการตัดสินใจในการซื้อนะครับ เผื่อเจอเป็นมือสองหรืออะไรมานะครับหรือมือหนึ่งเก่าเก็บอะไรประมาณนี้นะครับ ลักษณะของก้อนหินนะครับมันไม่ใช่หิน คือตัวที่เป็นหนาๆนี้จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ มันจะคล้ายๆกับ แผ่น Atoma นะครับที่มีแผ่นอลูมิเนียมติดมาด้วย ส่วนที่เป็นหินเพชรจริงๆนะครับมันก็จะมีแค่ประมาณสัก1มิลนะครับติดอยู่ข้างหน้า นะครับ1มิลติดอยู่ข้างหน้า ความกว้างก็ประมาณ3นิ้ว2นิ้วกว่าๆนะครับไม่แน่ใจว่าถึง3นิ้วหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ยาวประมาณ8นิ้วนะครับก้อนนี้ เบอร์600นะครับเดี๋ยวผมจะลองรับให้ทุกท่านดูว่า เบอร์600แล้วก็เป็นหิน เพชรมือสองนะครับ ของยี่ห้อ Naniwa นะครับตรากุ้งนะครับมันจะรับได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลอง รับดูนะครับมีดที่ผมใช้ก็จะเป็นมีดเล่มนี้นะครับผมก็ใช้ ในการ รับด้วยหินหลายๆก้อนนะครับ ล่าสุดไม่แน่ใจว่าผม รับเสร็จด้วยหินอะไรไว้นะครับแล้วก็ผมทิ้งไว้นานมันขึ้นสนิมนะครับ มีดที่เป็นมีดไฮคาร์บอนพวกนี้นะครับไว้ใจไม่ได้นะครับเผลอแป๊บเดียวเป็นสนิมนะครับต้องรักษาให้ดี ผมก็ใช้กระดาษทรายขัด นะครับขัดสนิมออกแล้วก็เดี๋ยวจะรับด้วยหินก้อนนี้600กริดนะครับว่าผลที่ได้จะเป็นประมาณไหนนะครับ ข้อดีของหิน diamond นะครับก็คือหินเพชรนี่ก็คือ ระนาบของหินนะครับ มันจะให้ระนาบที่ค่อนข้างจะคงที่ก็คือระนาบของหินมันไม่สึกนะครับมันไม่สึก มันก็ระนาบของหินมันจะค่อนข้างคงที่ เวลาที่เราลับไปแล้วก็ ไม่ต้องปรับหน้าหินนะครับแต่ว่า หิน ที่เราได้มาใหม่ๆกับหินที่ผ่านการใช้งานมาบ้างแล้ว ความคมของ เม็ดหินที่เขาฉาบไว้นะครับเม็ดที่เป็น ไดมอนด์ที่เขาฉาบไว้มันก็จะ ลดน้อยลงนะครับเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมา ค่อนข้างเยอะนะครับดู ลักษณะแล้วมันผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่า โลโก้หรือตราที่มันติดอยู่ตรงหินนะครับยังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่ เหมือนกับว่ามันยังไม่ลบเลือนหายไปนะครับมันยังคมชัดเหมือนกับว่า คนที่ใช้ มาก่อนหน้านี้นะครับก็ใช้ค่อนข้างจะ รักษาดีรักษาหินได้ดีนะครับ ในการลับนั้นก็ ไม่ได้ พิเศษอะไรมากนะครับก็ ลักษณะการกินหินผมว่ามันใกล้เคียงกับหิน 1,000 กริด บางยี่ห้อนะครับ อันนี้600 กริดนะครับเบอร์600ผมว่ามันใกล้เคียงกับหิน 1,000 กริดบางยี่ห้อ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมา ค่อนข้างเยอะแล้วทำให้เม็ดหินมัน ความคมของเม็ดหินมันหายไป นะครับมันก็เลย เหมือนกับว่ามันมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหินที่ เป็นหินมือสองนะครับผมว่ามันก็ยังกินเหล็กได้ดีอยู่ แล้วก็ในการลับ นั้น ผมว่าถ้าหากว่าเป็นมีดทั่วไปที่เป็นมีดใช้ในครัวเรือนบ้านเรานี่ผมว่าจบ ด้วยก้อนนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าหากว่าหินมัน ถ้าหากว่ามีดของเรามัน สึกมากๆนะครับคมมันสึกมากๆเราควรจะตั้งคมใหม่ด้วยหินที่ มีความละเอียดน้อยกว่านี้ก่อนนะครับอย่างเช่นหินพวก สัก200หรือ400กริดก่อนนะครับ200 300 400กริดนะครับ แล้วค่อยมา ลับด้วยหินก้อนนี้ จากที่ลองรับดูนะครับมันก็ กินเหล็กได้ ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะครับ ผมลองมือรูปคมมีดดู มันก็ให้คมที่ดีอยู่นะครับผมรับมาแป๊บหนึ่ง ส่วนราคานะครับก้อนนี้ถ้าเป็นของมือหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า มันก็จะอยู่หลักพันนะครับแต่จะไม่รู้จะเป็น กี่พันไม่รู้นะครับผมไม่แน่ใจของมือหนึ่งแต่ถ้าเป็นมือสองมันก็ ผมได้มาเป็นหลักร้อยนะครับไม่ถึงพัน มือหนึ่งนี่ผม เคยเช็คดูมันก็ น่าจะ 2-3 พันอยู่นะครับ พวกหินไดมอนด์ของพวก ยี่ห้อ Naniwa ผมว่าถ้าหากว่าเรารับมีดด้วย หิน ที่เป็นหินในตลาดบ้านเรานะครับพวก200พวก200 200 300 กริดที่มีขายอยู่ตามบ้านเรานะครับอย่างพวกหินตรา ห้าเสือหรือหินตราหัวคนป่า ถ้าเรารับด้วยพวกนั้นนะครับผมว่า มาจบด้วยก้อนนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่าก้อนนี้มัน ตามที่ผมลองรับดูแล้ว มันใกล้เคียงกับ 1,000 กริดนะครับ หินพวกหิน diamond เราจะมองเห็นโคลนได้ไม่เยอะ แต่ก็พอเห็นโคลนที่เป็นเศษของมีดนะครับ เศษเหล็กที่มันหลุดออกมา พวกที่เป็นหิน diamond นี่ผมว่าเหมาะมากสำหรับการลับพวก สิ่วนะครับสิ่วแล้วก็พวกใบกบ นะครับเพราะว่าระนาบมันจะคงที่เราไม่ต้องปรับหน้าหินบ่อย ก็คือที่เป็น diamond เนี่ยเราไม่ปรับหน้าหินเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหินพวกหินธรรมดา นะครับที่เป็นหินจริงๆเวลาเรา จะไปลับ พวก สิ่วหรือใบกบเราต้องปรับหน้าหินให้ไม่ได้ระนาบ ถึงจะสามารถทำให้คมของสิ่วและ ใบกบของเรานะครับได้ระนาบ เดี๋ยวจะลอง กรีดกระดาษดูนะครับลองกรีดกระดาษดู ว่าเราจบด้วย เบอร์ 6,000 เบอร์ 600 นะครับไม่ใช่ 6,000 พูดผิด จบด้วยเบอร์ 600 ของ Naniwa หิน diamond นะครับมันจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง นี่ครับคือ จบด้วย 600 ก็ถือว่า คมโอเคใช้ได้ นะครับสำหรับมีดครัวบ้านเรานะครับมันก็ คมระดับนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับคมใช้ได้ เดี๋ยวให้ดูหินที่หนึ่งนะครับเผื่อทุกท่านได้เจอก็ ลองหามาใช้กันดูนะครับแต่ของมือหนึ่งนี้น่าจะหายากแล้ว เพราะว่าในตลาดประเทศไทยของเราน่าจะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นมือสองอาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียมแล้วก็ติดด้วย แผ่น diamond นะครับ แผ่น diamond คล้ายๆกับหิน Atoma นะครับแต่ว่าลักษณะของหินจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า Atoma นั้น เขาจะทำเป็น ลักษณะของ ความสากของแผ่นเหล็กตัวนี้จะแตกต่างกัน นะครับ แต่ว่าของ ที่เป็นของ diamond ของ Naniwa นี่จะคล้ายๆแผ่น เพชรของจีนนะครับแต่คุณภาพน่าจะดีกว่าของจีนอยู่นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ให้ท่านดูคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ